ตำส้มตำครับ กินแต่เช้าเลยมื้อนี้ มาไร่มาสวนกัน
มะกอก ต้นเลยค่ะ
แม่นายก้าวตำเองวันนี้
มะกอกจากต้นบอกว่า
นายก้าวล้างล้างอะไรล้างผัก ถั่วพูเก็บมื้อเช้า ครับถั่วพูมากินกับตำบักหุ่งเพิ่นว่า ใส่มะนาว
น้ำน้ำปลา
ใส่น้ำปลา ใส่ปลาร้า ปลาร้าสักสองช้อนก็พอ
พอก่อนเดี๋ยวมันเค็มเพราะว่ามะละกอไม่เยอะ
ครับ อ่า
เอาอีกไหมมันน้อยว่ะ
สับอีก มันน้อยไปมันจะไม่พอกิน ครับ มาไร่มานาครับ เบิ่งข้าว กำลังสิออกรวงแล้วครับ มาให้ ตำเครื่องก่อน อื้อกลิ่นหอมครับ น้ำลายไหลเลย ใส่มะกอกนำครับ มะกอกอยู่ต้นนะครับ ยังดิบอยู่ แต่ก็ พอกินได้อยู่ครับ ใส่มะกอก ใส่แล้วบ่มะกอก อืมน้ำลายไหลเลย
ใช่ไหม
กินข้าวอยู่ไร่อยู่นาแซ่บแซ่บ ตอนเที่ยงสิได้ปิ้งปลาตำบักหุ่งอีกครับ อีกรอบหนึ่ง เครื่องปรุง
เพราะว่าเหมือนมัน
กลิ่นหอม หอมบักนาว หอมบักกอก กลิ่นเตะจมูกเลย บ่ได้มานาสองอาทิตย์แล้ว ไปธุระ ไปงานสีดำครับ มื้อนี้มีเวลาก็เลยมานา เก้าเก้า ใส่ถุงมือหรือเปล่าลูก กำลังคั่นหัวอาหารตกปลา
ชิม
ซิมเบิ่งแหน่
มันมันซีดเฉยๆเด้อแต่มันเผ็ดอยู่
มันซีดแต่ว่าเครื่องปรุงมันเข้มอยู่ครับ
ซีดไอ้พริกเขียว
อืม
เป็นยังไงแซ่บไหมพอดีไหม
จวด แซ่บ
พอดีไหม เปรี้ยวไหมเอามะนาวใส่อีกไหม
อืมค่อย ค่อยชิมมึง
เอานี่ใส่ได้ปะ
อีกหน่อยนึงเอามันน่าแม่น อืม
ใส่เปลือกมันด้วยจะได้หอม
ออกเผ็ดนิดนึงออกเผ็ดแต่ว่าแซ่บ
ใส่มะนาวหน่อยนึงได้พอเด้อ
อืมออกรสบ้านๆ พอแล้วอย่าเปรี้ยวหลาย
เติม เอาให้มันหอมเปลือกด้วย อืม โอเค
ชิมดูอีกรอบหนึ่ง อืมอืมพอละ
เนี่ยทัพพีมา
เทลงเลย
เดี๋ยวเดี๋ยว มันหนัก
อืม มาเดินนายก้าวกินข้าวล้างมือแล้ว ล้างมือเอาไปหั่นก่อน
หั่นยังไง
แกงหน่อไม้น้ำครับนี่มีแกงหน่อไม้ แกงหน่อไม้ อาหารบ้าน
ข้างในเนี่ยบอกว่ามันไม่ดี
แกงหน่อไม้นะครับมีแกงหน่อไม้
มันสะสม
ก็ปิ้ง ปิ้งตับ
อ่ะไปดูด้วย
ปิ้งตูดไก่
อันนี้หมกยังนี่
ครับหมกหมกหน่อไม้
เอาไว้กินตอนเที่ยง
ไว้กินตอนเที่ยงเอานายก้าว โอน แซ่บบ่
ก้าวล้างมือหรือยัง
แซ่บ ล้าง แซ่บเอาส้มตำ กินอาหารปลาแซ่บๆอยู่ไห่อยู่หน้า
เอาขยับมาอีกให้พ่อ
มาเด้อครับกินข้าวน้ำกันครับ
จกข้าวใส่อย่าไปจกในนั้นก้าวนะจกออก จกใส่ เผ็ดมาก
อืมนายก้าวอร่อยไหม
อร่อย
อืม ส้มตำอร่อยไหมล่ะ
อร่อย
อืม